สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม กับเช้าวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อวานจะเป็นวันพระนะครับท่านผู้ชมครับบ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นถวายน้ำ ถวายดอกไม้นะครับเนาะก็ได้ขอพรน้ำเพิ่นนะครับผมก็มี เอฟ ซี ถามเขามาหลายครับผมว่าบ่าวเฒ่าฝันลำฝันย้ำหรือยังนะครับพี่น้องเมื่อคืนก็ ตื่นกลางดึกอยู่พี่น้องนะครับเนาะครับ ฝันครับผม นะครับเนาะฝันครับคือคนมาบ้านนี่หลายพี่น้องนะครับเนาะคนมาบ้านนี่หลายครับแต่ว่าเพิ่นมามาไหว้ที่พี่น้องครับมาไหว้ มาไหว้ มาไหว้คืออยู่ในบ้านนี่เพิ่นเขามาไหว้ไหมครับไหว้งู งูที่บ่าวเฒ่าฝันเห็นแหละครับผมเขามาไหว้งูแต่ว่าคนหลายครับพี่น้อง นะครับเนาะแต่ว่าที่บ่าวเฒ่าเห็นเนี่ยผู้เฒ่ายังถือยังยกยังยกลูกแก้วอยู่พี่น้องครับ ยกลูกแก้วนะครับยกลูกแก้วแบบนี้ นะครับเนาะแสงแสงก็ยังสว่างอยู่พี่น้อง แสงก็ยังสว่างแต่ว่าในความฝันนี่คนมาหลายพี่น้อง คนมาไหว นะครับเนาะไหวงูนะพี่น้อง นะครับผมในความฝันบ่าวเฒ่าก็ได้ตื่นกลางดึกเลยพี่น้อง นะครับเนาะแต่ว่าจังสี่นะครับในความฝัน ผู้เฒ่านะครับผม เพิ่นยางมาหาบ่าวเฒ่า ครับแล้วเพิ่น เพิ่นคล้ายๆว่าเพิ่นยางมาข้างๆหูครับเพิ่นว่า เก็บไว้บอที่ให้ไว้นะเนาะครับเนาะเก็บไว้บอที่ให้ไว้ เนาะครับนี่แหละ ที่บ่าวเฒ่าตื่นพี่น้องครับพอได้ยินแต่เพิ่นว่าเก็บไว้บอที่ให้ที่ให้ไว้ ที่ให้ไว้เนาะพี่น้องนะครับบ่าวเฒ่าก็เลยตื่นนะครับผมเมื่อคืน ฝันซ้ำนี่เนาะพี่น้องบ่าวเฒ่าก็เลยมานอน นอนกับบ่หลับกับพี่น้องก็มานอนนอนแน่นั่งแน่กับมันนึกว่า เพิ่นมาย่ำตัวใดน้อเก็บไว้บอที่ให้ไว้ เนาะครับผมหรือจะเป็น ขี่สร้างหากองอันเก่าบ่พี่น้อง ขี่สร้างหากองอันเก่าบ่ เนาะครับผม หรือจะเป็นตัวที่เพิ่นเขียนให้ งวดที่แล้วแปดสามกับแปดห้า ครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าเก็บไว้บอที่ให้ไว้ เนาะครับผมนี่แหละครับที่บ่าวเฒ่าตื่นตื่นแล้วก็นอนนอนบ่หลับเลยครับก็เลยมานั่งนั่งนึกนั่งคิดนะครับผมแต่ว่าที่ฝันเมื่อคืนนะครับเนาะงูกับงูใหญ่ตัวนึงอยู่กลางบ้านเลยครับงูใหญ่ยกหัวงูหน่อย สองสองตัวก็อยู่ข้างๆนะครับคนก็มาเขามากราบไหว้คนหลายคนเขามากราบไหว้ในความฝันนะพี่น้องนะคนเขามากราบไหว้ นะครับเป็นงูใหญ่ กับแล้วก็งูหน่อยอยู่กลางบ้านผู้เฒ่านี่ยืน ยืนถือลูกแก้วอยู่สิครับยืนเห็นไหมพี่น้องมือยกลูกแก้วสิไหมครับ ยกลูกแก้วขึ้นอยู่อย่างสี่ นะครับยกยกลูกแก้วขึ้นอย่างนี้นะครับเนาะยกลูกแก้วขึ้นเนื้อเนื้อหัวครับขึ้นเทิงหัวเสียเพิ่นยกไว้อย่างสี่ครับเพิ่นยังใส่ ชุด โจงกระเบนอยู่ที่พี่น้องและเพิ่นบานนี้เพิ่นยางมาหาบ่าวเฒ่าในความฝันนะครับยางมาหาบ่าวเฒ่ามาข้างๆหูเพิ่นว่า เก็บไว้บอที่ให้ไว้ นะครับเนาะ นี่แหละครับผมยังว่าเอ๊ะเพิ่นมาย่ำมันใด เนาะครับผม หรือเพิ่นมาย่ำย่ำชุดใดเก็บไว้บอหรือขี่สร้างหากองกันเก่าพี่น้อง ขี่สร้างหากองศูนย์ห้าห้าศูนย์บ่ ครับหรือแปดสามแปดห้าเนาะครับผมชมเอาบ่าวเฒ่าก็จะ อ่าเพิ่มตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ผู้มักบ่มักบ่เป็นหยัง นะครับเนาะ ครับ เพราะว่า เพิ่นไม่ย้ำแบบนี้ไหมครับ เก็บไว้บอที่ให้ไว้ หรือจะเป็น ขี่สร้างหากองท่านผู้ชมหาศูนย์ตัวเก่าบ่ ครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับผมกับฝันซ้ำนี่นะครับเนาะกับ พี่สาวถามพี่สาวอยู่ครับผมฝันบอ นะครับเนาะเพิ่นก็ บ่ท่านได้ฝันบ่ท่านเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จังรออีกคืนนึงเพราะว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นจังจะกลับพี่น้องเช้าวันที่สิบสองยังจะไปส่งเพิ่นนะครับผม กะ บ่าวเฒ่าคิดว่าเนาะครับท่านผู้ชม ที่บ่าวเฒ่าฝันที่แรก บ่าวเฒ่าตีเป็นเก้าศูนย์เจ็ดนะครับผู้เฒ่าเก่าคนถือลูกแก้วนี่ ลูกแก้วออกแสงสว่างสีฟ้าข้ามนะครับเนาะ สีข้ามสีฟ้าสีฟ้าข้ามเป็นคือเมืองเมืองหนึ่งนี่ไหมพี่น้อง ครับเป็นคืออยู่ในถ้ำอยู่ในเป็น นี่ไหมครับ อืมหรือเมืองเป็นคือเมืองบาดาลเป็นอย่างสั่นนะครับท่านผู้ชมในความฝันนะพี่น้องเนาะเป็นเพียงความฝันมาเล่าสู่ฟังเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามถามเขามาหลายว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำหรือยังเนาะพี่น้องเนาะครับก็เมื่อคืนนี่แหละครับผมส่วนมากถ้าวันธรรมดาบ่ จะนอนหลับพี่น้องครับเฮ็ดงานมาเมื่อยๆกินข้าวอาบน้ำนอนแต่ว่าเมื่อคืนนี่นะครับเนาะตื่นนะครับตื่นกลางดึกพอแต่ได้ยินว่าเพิ่นว่า เก็บใบบอที่ให้ไว้เพิ่นมาเมื่อได้ขายยางเขามาขังใกล้ๆหูแม่พี่น้องผู้เฒ่าเก็บใบบอที่ให้ไว้บ่าวเฒ่าหรือมัน คืนนี้มันนั่งนึกนะครับนอนกับบ่หลับนึกอืม เพิ่นมาย้ำตัวเก่าที่เพิ่นเขียนให้บอกแปดสามแปดห้าพี่น้อง นะครับหรือจะเป็นเก้าศูนย์ห้า เก้าห้าศูนย์มนี่มือเพิ่นก็ยังถือลูกแก้วสีที่พี่น้องมือยังยกลูกแก้วอยู่แต่ว่างูน่ะ ตัวใหญ่อยู่กลางบ้าน งูน้อยสองตัวเนี่ยอยู่ข้างๆนะครับท่านผู้ชม หรือผู้ใดมักเจ็ดสองเต้าบ้าวเฒ่าให้ไว้คือกันเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสามงูสามตัวนะครับเนาะงูน้อยเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม ครับ หลับบ้าวเฒ่ามันคิดจะบ่แม่นตัวที่เพิ่นเขียนให้บ่าวเฒ่าไว้บ่ท่านผู้ชม เนาะครับ แปดสามแปดห้า เนาะครับผมแปดสามแปดห้าบ่าวเฒ่าก็เขียนเพิ่มให้ได้พี่น้องชุดสามตัวก็จะมีเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเก้าศูนย์สาม เก้าห้าศูนย์ เก้าศูนย์หก ศูนย์หกนี่ตัดเอาได้พี่น้องเด้อศูนย์หกเนี่ยบ่าวเฒ่าจะบ่ได้ตัดให้ นะครับเนาะมีตัดให้ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม ห้าศูนย์ เก้าห้าและก็เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับเนาะอยู่ในชุดเก้าศูนย์เจ็ดพี่น้องตัดเก้าเจ็ดให้ไว้นำเพราะว่าบ่าวเฒ่าเน้นเน้นเก้าศูนย์เจ็ดนี่เน้นหลายพี่น้องแล้วก็จะ เนี่ยเพิ่นย้ำแปดสามแปดห้าบ่พี่น้อง เนาะครับเพิ่นว่า เก็บไว้บ่ที่ให้ไว้ที่ให้เพิ่นที่เพิ่นให้ไว้จะเป็นที่เพิ่นยื่นใส่มือให้แม่พี่น้องยื่นใส่มือให้จะเป็นตัวที่เพิ่นเขียนให้งวดที่แล้วแปดสามกับแปดห้า นะครับ หายนี่พี่น้องห้าศูนย์บ่ท่านผู้ชม นะครับผม เอานะครับไปเบิ่งตัวเลขนำกันพี่น้องนะครับผม ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับตัวเลขนะครับเนาะยังเหมือนเดิมพี่น้องครับชุดที่บ่าวเฒ่าเน้นก็คือเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะตัวเน้นๆเลยวิ่งวิ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับผู้เฒ่า ถือลูกแก้วยกลูกแก้วยกลูกแก้วขึ้นหัวแม่พี่น้องเนาะครับเนาะคืองวดอันฝันว่าเพิ่นอุ้มลูกแก้วก็ออก ศูนย์เก้า เนาะครับท่านผู้ชมนี่คือชุดที่บ่าวเฒ่าเน้น เก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ นะครับเนาะคือเน้นนี่ครับหางนี้ตัวเน้นเลยนะครับเนาะเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้านี่ก็เน้นเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมักน้อยคู่เอาหางเดียวครับเก้าศูนย์เจ็ดตัดเอานะครับเนาะตัดเอาครับวิ่งวิ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับมีเก้าห้าศูนย์อันนี้เก้าศูนย์หกนี่ตัวร่องท่านผู้ชมหกศูนย์หกนี่ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อครับชุดสองตัวนะครับเน้นเลยคือศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม ห้าศูนย์เน้นแค่นี้เป็นหยังขึ้นเน้นห้าศูนย์เพิ่มพี่น้องเน้นเพราะว่า เพิ่นว่าเก็บไว้บอที่ให้ไว้ นะครับเนาะในความฝันเพิ่นมา บอกข้างหูเลยว่าเก็บเก็บไว้บอที่ให้ไว้ บ่าวเฒ่าได้คิดว่าขี่สร้างหากองบ่หรือนี่ครับที่เพิ่นเขียนให้ไว้งวดที่แล้วแปดสาม แปดห้าเนาะพี่น้องเนาะชุดนี้จะเป็นชุดกันนะพี่น้องเด้อเก้าเจ็ดนี่เก้าเจ็ดตัดตัดออกจากชุดเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเนาะเน้นก็จะมีสามหางเก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สาม เก้าห้าศูนย์ อันนี้ตัวร่องเก้าศูนย์หกนะครับสองตัวศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม ห้าศูนย์นี่ตัวเน้นตัวกัน นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามมีเจ็ดสอง เจ็ดสองนี่คือว่างูหน่อยสองตัวแม่เมื่อคืนอ่าท่านผู้ชมในความฝันฝันว่าคนนี่เขามาบุมากราบมาไหว้นะครับเนาะงูนี่งูใหญ่เพิ่นก็อยู่กลางบ้านพี่น้องงูน้อยสองตัวก็อยู่ข้างๆแต่ว่าเพิ่น เป็นคือรูปปั้นนี่พี่น้องครับบอกระดุกกระดิกเลยเนาะครับบ่าวเฒ่าได้ตีนะครับอันนี้ตีอ่าที่งูได้พี่น้องงูเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าห้านี่ก็ตัวกันนะครับเก้าเจ็ด แปดสาม แปดห้าแต่ว่าบ่าวเฒ่าคิดว่าตัวที่เพิ่นมาย้ำมาที่เพิ่นเขียนให้เพิ่นว่าเก็บไว้บอที่ให้ไว้แปดสามกับแปดห้า นะครับเนาะก็จะติดไว้อยู่ครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ยังเน้นอยู่ชุดเดิมนะพี่น้องเด้อ เน้นคักๆคือเก้าศูนย์เจ็ดท่านผู้ชมศูนย์หกนี่ตัดเอาเด้อพี่น้องผู้ใดมักนะครับเนาะแต่เขียนมานี่ เอฟ ซี ก็จะว่าหลายนะครับเนาะครับเอาแค่ตัวที่บ่าวเฒ่าเน้นให้ได้พี่น้องศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สาม ห้าศูนย์ผู้ใดมักน้อยๆหรือชอบน้อยๆหางเดียวเก้าศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม เอาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเนาะพี่น้องเนาะครับกระถามเขามาหลายครับผมว่าบ่าวเฒ่าฝันย้ำหรือยัง ฝันแล้วก็ตื่นนอนบ่หลับเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะพ่อตะเพิ่นมา ในความฝันนะเพิ่นมาบอกข้างหูว่า เก็บไว้บอที่ให้ไว้บ่าวเฒ่าก็ตื่นขึ้นมานึก จะเป็นขี่สร้างหากองบ่ที่เพิ่นบอกเก็บไว้ของดีพี่น้องหรือแปดสามแปดห้าที่เพิ่นเขียนให้ นะครับท่านผู้ชมเอาตีซ้อยกันพี่น้องนะครับเนาะครับบรรยากาศยามเช้าจะได้ออกเดินทางคือเก่าท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะให้ได้โชคด้วยพี่น้อง